ปืนใหญ่
โอ้ยนู่นตรงนู้นเต็มเลยนะอาเธอร์พาแม่ไปดูเร็ว โอ้ยลุยเลยมันมีลิงด้วยนะน้องเมื่อกี้ โอ้โห นู่นอะไรเนี่ยปืนกลอะไรนี่อาเธอร์นี่นี่ อุ้ย ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรอ่ะยายิง เอ็ม ยี่สิบ ยิงเลยยายใส่ลูก ยิงยายใส่อาเธอร์จัดการ อาเธอร์ยิง
ตั้ง
หูย นู่นอันนู้นอะไรนู่นอาเธอร์อันนู้นอย่างเจ๋งนู่น หูเครื่องใหญ่เป็น
โยน
อะไรเนี่ย
โยน
เครื่องยิงลูกระเบิดอาเธอร์ไปเร็วเครื่องยิงลูกระเบิดลูก ไปเลยไปดูสิ เครื่องยิงลูกระเบิด พ่อเมื่อกี้มีลิงด้วยนะ ตัวนี้เครื่องยิงลูกระเบิด สี่จุดสอง นิ้วแท่นเรือโอ้โห ใส่ลูกลูกระเบิดไปยัง
ดูดูดู
ตูม นี่เครื่องยิงลูกระเบิดคุณยายโอ้โหอาเธอร์ อย่างกับเครื่องออกกำลังกาย โอ้อาเธอร์เร็ว อาเธอร์อันนี้อันใหญ่มาก
ตามเข้าไปแล้วเร็ว
เร็ว อันนี้คือปืนอะไรเนี่ย โอ้ยรถถังวะเนี่ยไปดูดิเร็ว ตามไป โหโห โห ปืน หนึ่งศูนย์สอง สี่สิบห้ามิลลิเมตรโอ้โหผลิตโดย
นั่นมันคืออะไร
อังกฤษ ใช่อันเนี้ยผลิตโดยอังกฤษนะเธอไปดูดิขึ้นไปดูตายเร็ว
ยิ่งใหญ่
อันนั้นน่ะปืนเก้าสิบมิลลิเมตรล้อสนามโอ้โหอยู่วิวอาเธอร์หมุนวิว โอ้โห มันเจ๋งมาก โอ้ยิงเลย
มือเขาเปล่า
เรา
มือเขา
เฮ้ยเขาเป็นล้อ
เขาเป็นโลอะไรนะ
อ่ะตามยายไปดูดิมีอะไรอีก ตามยายไปดูนั่นอะไร อย่างกับเกวียนเลยนั่นน่ะ ปืนยิงรถถังอันนี้ปืนยิงรถถังสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรล้อสนาม อาเธอร์ โอ้โห โอ้โห
ตายิงปืนเหรอ
เป็นไงเธอ
มองเห็นไหม
น้ำน้ำน้ำเท่าไร
ของจริงทั้งนั้นไม่ใช่ของปลอมของจริง อะไร ของจริง
อันนี้ปืนเจ็ดสิบห้า สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรอาเธอร์นั่งเลยอาเธอร์นั่ง
ประดิษฐ์โดยประ
หอเจ้าอยู่ตรงนู้น
โน ประดิษฐ์โดยประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ย
อาเธอร์เดี๋ยวมังกี้มาครับ
มานี่ลูกมาดูนี่หมุนกันแล้ว
ไปพร้อมกันลูกเดี๋ยวมังกี้มา
โอ้ยหมุนได้ด้วยอันนี้น้องอะอาเธอร์ อันนี้หมุนได้ด้วยนี่ เดี๋ยวนะมาหาหมุนให้ ตายยิงเลยยิงเธออ่ะ ยิงเลย
โอ้ย
ยิง ยิงเลย
โอ้ยอย่างเจ๋งอะเธอ ขึ้นได้เปล่าโอ้ยเธอปีน ปีน ปีน ปีนปีนโอ้ยเด็กมันจะยิง อ่ะเร็ว
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
อันนี้หมุนไม่ได้
นู่นอันนู้นหมุนได้
เอาขึ้นฝั่งนี้จะได้หมุนได้
ไปขึ้นทางนู้นลูก
มันปรับไว้ได้แล้วมันแข็ง โอ้โหโอ้โห
โอ้โหเป็นไงโอ้ย ระเบิดใส่มือแม่แล้ว
นี่ปืนต่อสู้อากาศยาน เครื่องบิน
หมากัดกัน
เฮ้ยนี่มันหัวเรือดำน้ำเนี่ยเหรอ
ใช่โผล่ขึ้นมา
หัวเรือดำน้ำ เดี๋ยวเราก็มีเธอ
ไปปีนไหม
เรือดำน้ำ
ปีนปีนได้ไหม
ได้
อ่ะหมุนได้วันเนี้ย
ปีน
ดูสิอาเธอร์
เรือดำน้ำเขานั่งนี้เขานั่งนี้
เชื่อโยนด้วย
มันยิงยังไง
นี่ไง
เล็งนั่นไง
ไปได้ที่ไหน
เขายิง
โอ้
ขวาขึ้นลงซ้ายขวาอันหนึ่งขึ้นลงอันหนึ่ง
เจ๋งไหม โหเธอยุงต่อ ยุงเยอะมากยุงดุ
ตบมันเลย
จบยุ้งตายเลย
ใจร้ายมาก
เธอดูตอร์ปิโด ตอร์ปิโดรู้จักตอร์ปิโดปะ
โอ้ย
ตอร์ปิโดคือ มันเป็นลูกระเบิดดำน้ำได้ มันจะวิ่งไปหาเรือแล้วก็ระเบิดตุ้ม เนี่ยดูลูกระเบิดขนาดใหญ่ เนี่ยตอร์ปิโด นี่มันปืนนี่หว่า ปืนโบราณ นี่
โหอาเธอร์ airplane ใหญ่อะลำใหญ่
ปัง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 
ดูยุง
ยุงป่า
โหนั่นไงเต็มเลยเต็มเลยตรงตูด
ไม่จัดปะบาปมันไม่ไหวหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เธอ
บาปมันไม่ไหวหรอกมันเยอะ
มันหิว
เออ นี่แม่ทุ่นระเบิด
โอ้โหทุ่นระเบิด
ทุ่นระเบิดลอยน้ำ
อุ้ยอาเธอร์
อยู่ข้างบน
ครับมีอะไรอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
เรือแม่กลองเขาเรียกว่าเรือแม่กลอง ตอนนี้เราก็มาถึงที่เรือแม่กลองแล้วนะครับไปอาเธอร์นู่น ขึ้นไปกับยายกับตาแล้ว เรากำลังขึ้นแล้ว
ไม่เห็นหัวจะไปชนเอาอ่ะ
ไปดิไปดูไปดู
เขาให้เดินตามลูกศรลูก
ไปเอาไปทางนั้นก่อนถูกแล้ว
เขาบอกว่า ค่าเยี่ยมชมคนละสิบบาท
จะไปดู
ว้าว เธอไม่ต้องวิ่งนะครับลูก
ตามองหลังด้วย
เรืออ่ะเธอนั่งดิมา
เข้าได้ไหม
เดี๋ยวเข้าไปดู ใช่อ่ะอ่ะนั่งนั่ง
ใส่ระเบิดตรงนี้เอ๊ะระเบิดใส่ตรงนี้เหรอ
ดูดินะอามทำอะไรเนี่ย
ระเบิดใส่ปุ้งเข้าไปอย่างนี้
โอ้โห มันอย่างเท่นะ ภายในเรือก็จะมีของขายด้วย มีอะไรบ้างพอ พระเหรอ
เปลี่ยน
เหรียญ อืม เธอแอบมาซื้อเรืออย่างไงให้ฉันบ้างเนี่ย
ฮะ
เบบีหายไปไหนแล้วโอ้ย มีชั้นบนด้วย
ท่อปล่อยตอร์ปิโดเว้ย
โอ้นู่น
ข้างบนอีก
พอขึ้นทางชั้นบนแล้วอ่ะเธอขึ้นไปยัง โอ้ย อย่างเท่พ่อมึง ว้าว อันนี้หูมีครัว มีครัวข้างใน เป็นครัวทำอาหารอยู่ชั้นล่าง นี่เรือของซันจิปะเนี่ย วันพีซอ่ะ นี่มันเรือของซันจิวันพีซนี่
ทำไม
มีครัวทำอาหารด้วยไอ้กุ๊กไอ้กรุ๊ก นี่ เป็นข้างล่าง อันนี้เป็นห้องซักเสื้อผ้า มีขึ้นข้างบนได้ด้วยนะน้องอาเธอร์นี่อะไรอ่ะ ห้องทหารเหรอ
ไปขึ้นบน
โอ้ นี่อะไรห้องครัว มีโถงในทหารเปิดได้ไหม ไม่ได้ มีห้องน้ำทหาร มี ที่นั่งประชุมกัน อืม อืม เหมือนกันเลย ว้าว เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นข้างบนกันแล้วนะ อ้าวมีชั้นบนชั้นล่างด้วย โอ้ยข้างบนลมเย็นมาก
เข้าไปห้องนี้ดิห้องนี้สวย
ห้องประชุม
นู่นห้องคนขับอยู่ไม่ไกลอยู่แค่ข้างบนนั่น
หัวเรือห้ามเข้า วันนี้น้ำแห้งหมดเลย น้องอาเธอร์ ไหนโอ้ย น้องไม่จำหรอก อืม อาเธอร์ชอบไหมเนี่ยมันเจ๋งมาก
ได้แต่ต้องลงได้ด้วยนะลูกนะ
ไป
จับไหม
อืม
ห้องประชุมไง ห้องห้องวางแผนปฏิบัติการ
ขึ้นไปเลย
เออ
ไป ยายขึ้นต่อเลย
เลยไม่ต้องรอขึ้นได้
อืม เธอ โหยมานั่งนี่แล้ว ไป ยิงปืน
อ๋อนี่มันไม่มีที่หมุน
อ๋อ ที่หมุนมันหายเหรอ เธอมันเป็นปืนนะ นั่นยิงสมองคุณพ่อเลยเธอ คุณพ่ออยู่ข้างล่าง ระเบิดสมองคุณพ่อเลย
บุ้ง
<laughs>
จะลงไปหาพ่อ ไปข้างบนก่อน
ขึ้นไป
ไปห้องบัญชาการก่อน
ว้าว เธอตาขับเรืออยู่ข้างบนนู่น ข้างบน
มองตา มองคุณตา
ยายได้ไหมเนี่ย
อุ้ย นิ้วระวังนะ
ไปนะอามไป อุ้ย มันเจ๋งมากเลยอาเธอร์
อ่านี่นั่งนั่งอ่ะเป็นกัปตัน อ่ะกัปตันนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ฟังฟังตา
อ่ะ
เอาขับเรือ
กัปตันนั่งอ่ะกัปตัน เอายัง
ขับเรืออย่าเอามือขยี้ครับ ขับเรือเร็วลูก
อ่ะกัปตันทำอะไร นี่ไง เออกัปตัน วิทยุฟังวิทยุอันนี้หน่อย
อื้อหือมันเจ๋งมากเลย
ให้มันเป็นกัปตันหน่อย
มันเจ๋งมากเลยนะเธอนะ ดูดิ โอ้โห อาเธอร์ขับเรือครับ โอ้โห
พ่อติดเขา
ออกไปข้างนอกแล้ว
ก็จะขับเรือ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้อาขับก่อนเดี๋ยวมา มาอ่ะอาเธอมาดูเข็มทิศมา
นี่
นี่นี่
เงยหน้ามาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เข็มทิศ ดูเข็มทิศส่อง
อืม
เงยตาขึ้นมาด้วย
ดู อ๋อเราเป็นนักดาราศาสตร์
หมุนด้วย
อาเธอร์ขับเลย
แล้วอา อ่ะ
อ่ะ หลานจะขับบ้าง ดูแผนที่
กัปตันนี่อากัปตัน
กัปตันจะขับบ้าง
กับ
แย่งกันนะห้ามขัดเรืออยู่เนี่ย
เดี๋ยวพังงานหนีบมือเลย เออ
นี่นี่ส่องอะไรวะเนี่ย
โอ้
ดูเรดาร์
อะไรไม่ใช่ปิ๊ดปิ๊ดไม่ใช่รถไหน
เจ๋งมาก
เลือกเอาแต่เด็กก็สวย
เรืออะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เรือดับความเงียบ
มีเรือเล็กเนี่ยเดี๋ยวได้แต่ให้ใส่ถุงไม่ใส่นะ
อาเธอร์ turn around แว่น หมุนกลับอีกฝั่งนึง โอเค
ไม่เอา ใส่แบบวัยรุ่น สิบสามเหรียญนะ